สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำทอดมันเห็ดเข็มทองทานกันนะคะกับน้ำจิ้มไก่ผสมแตงกวาก็อร่อยแล้วค่ะ
จิ้ม
เราจะหั่นเห็ดกันก่อนค่ะ เป็นชิ้นพอคำนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาผสมเครื่องปรุงรสกันค่ะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าว 1-2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมให้เข้ากันแล้วใส่พริกแกงลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง นำส่วนผสมที่ได้ลงมาเทบนเห็ดเข็มทองเลยค่ะ ตามด้วยไข่ 2 ฟอง แล้วก็ถั่วฝักยาวซอย ใบมะกรูดซอยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราจะผสมแป้งทอดกรอบลงไป 8 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ และเติมใบโหระพาลงไปเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเตรียมทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงในกระทะ กะให้พอท่วมทอดมันของเรานะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเรานำทอดมันของเราลงทอดเลยค่ะ แล้วหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ คอยกลับไปกลับมาให้ทอดมันของเราสุกเหลืองกำลังดี แล้วตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดมันเห็ดเข็มทองแล้วนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มอร่อยสุดแล้วค่ะ